สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์จี้นะครับซึ่ง เป็นอีเวนต์จี้ที่หลายๆคนรอคอยเลยนะเพื่อนๆนะครับ ผมเองก็รอคอยนะมีจี้ที่ผมแบบอยากได้มานานแสนนานนะครับไม่เลหลังสักทีนะเพื่อนนะรอบนี้ก็มาเป็นเวอร์ชัน dark นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่น่าจะพลาดแหละนะครับ อ่ะนะครับก่อนอื่นนะก็ต้องบอกเพื่อนอย่างนี้ก่อนเนาะที่มาทำคลิปช้านั้นเพื่อนนะคือผมอะเห็นอีเวนต์ตั้งนานแล้วเนาะคือเพิ่งเพิ่งว่างนะครับเพื่อนๆพอดีผม ย้ายงานนะครับมาทำร้านอาหารช่วยพี่เนาะก็เข้างานตั้งแต่บ่ายสองนะครับเลิกงานอีกทีก็สี่ห้าทุ่มเลยนะครับไม่มีเวลามาทำอีเวนต์เลยนะครับเพื่อนๆก็ขออภัยคนที่รอติดตามคลิปด้วยนะครับนะ ผมก็ มาสุ่มนะครับวันนี้ก็จะมาสุ่มให้ดูเนาะแล้วก็มารีวิวอีเวนต์ด้วยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะห้าทุ่มกว่าแล้วนะเพื่อนนะคือเลิกงานมาก็ รีบมาทำคลิปเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ขอไปอีกรอบนึงเนาะสำหรับคนที่รอนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตพาไปดู ร้านค้าต่างๆก่อนแล้วกันเนาะเพื่อ ที่จะแบบ เราต้องรีวิวตาม step เดิมเรานั่นแหละนะครับดึกแค่ไหนเราก็จะ เอารายละเอียดการรีวิวให้ครบเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ไปครับไปดูร้านค้า flash sale กันนะครับนะร้านค้า flash sale อ้าวเหลืออีกสิบสามนาทีเพื่อนๆนะครับ คือในราคาหกสิบเก้าบาทนั้นเพื่อนนะก็เป็นกล่องสุ่มเนาะ อ่าถ้าเราคิดเป็นเพชรเนี่ยมันได้เก้ากล่องเนาะเก้าห้าสี่สิบห้านะครับ ก็ประมาณ เดี๋ยวนะ เก้าห้าสี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบหรอ ใช่สี่ร้อยห้าสิบเพชร คิดเป็นเงินก็หกสิบเก้าบาทผมว่าอันนี้ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เออ ก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีร้านค้าลึกลับเนาะเข้ามานะครับร้านค้าลึกลับนี่ผมก็ได้ซื้อเอสไปแล้วนะครับเขาเอาเอสมาขายชิ้นหนึ่งเลยเนาะอ่าผมก็ซื้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีออฟ อ่าน่าจะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะถ้าใครซื้อทันก็ดีไปเนาะผมไม่ได้ซื้อนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจี้อะไรเข้ามาบ้างเนาะผมขออนุญาตไปดูหน้าจี้เลยแล้วกันนะ คือทำงานวันนี้เหนื่อยมากเพื่อนๆนะครับ ก็ลูกค้าก็เยอะนะเออไปทำงานในครัวนะครับเป็นเชฟเนาะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับแถวสารคามนะก็สามารถแวะมา อุดหนุนได้นะครับเป็นร้าน แจ่วฮ้อนนะครับแล้วก็มีนมสดด้วยเนาะเออเดี๋ยวผมจะบริการสุดฝีมือเลยเพื่อน อยู่ที่เชียงยืนนะครับนะ อำเภอเชียงยืนเนาะจังหวัดมหาสารคามมหาสารคามนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูจี้กันหน่อยดีกว่านะครับเพื่อน จี้ Dark รอบนี้นะครับเป็นจี้ใหม่นะครับมาทั้งหมดสี่จี้เนาะอ่ะอันนี้เป็นจี้ใหม่เลยนะครับนะ อ่ะจี้แรกนะครับเป็น บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่ซึ่งผมรอมานานมากนะครับจี้ชิ้นนี้นะ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาเนาะอ่าแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายมาเบิลแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้าม หนึ่งคนนะครับอืมแล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับคือมันต้องเรียกก่อนนะเพื่อนนะครับมันถึงจะ กักขังฟองสบู่เนาะอันนี้ความสามารถคือต้องเรียกติดก่อนนะครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะขังฟองไหมนะครับนะอ่าอันนี้ก็ ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะดีเลยดีมากแหละจี้ชิ้นนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นปืนหมัดเพชรแมวเหมียวนะครับนะปืนหมัดเพชรแมวเหมียวเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลังนะครับแล้วก็ผลักฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโหเยอะมากเลยนะเพื่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าก็อีกหนึ่งจี้ที่ดีเลยนะครับนะเออดีนะผมว่าจี้ชิ้นนี้นะ อ่า รองเท้ากักขังไดแมนนะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตก เมื่อตกแลนด์มาร์คนะครับหรือก่อสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยัง หัวมุมเนาะก็มี dimension นะครับแล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังฝ่ายตรงข้ามภายในแถวก็คือขังคุกนั่นเอง อ่าจี้ชนิดก็ดีอีกแล้วนะเพื่อน คือมันดีเยอะมากเลยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะเพื่อนนะรอบนี้นะครับ หมวกก็ดีเว้ย หมวกหุ่นไล่กาเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีเลยล่ะไทเทเนียม หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะครับ ก็ เออดีหมดเลยบานเพื่อนนะแต่ผมมีเวอร์ชั่นธรรมดาแล้วนะครับนะก็น่าจะข้ามแหละนะ เออ หลักๆเลยนะครับผมเชียร์ชิ้นนี้นะ บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่นะครับ อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูจี้เลหลังกันบ้างนะครับนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจจี้เลหลังเนี่ยก็น่าสนใจเยอะเลยนะ อ่ะ โดนก๊อปปี้ดู super dimension เพชรนะครับจี้ชิ้นนี้ก็สามความสามารถเลยนะ ดีนะครับจี้ชิ้นนี้ดีนะ แล้วก็ Dark โดนป้องกันขังคุกนะครับนะเออจี้ชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับหรือว่าเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนนะ พอดีบ้านบ้านผมมันอยู่ติดถนนนะครับนะ เออ สี่ห้าทุ่มแล้วแม่งก็ยังมีคนขับรถไปรถมานะ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพักอยู่ในตลาดเนาะ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าต้องสาปนะครับจี้ชิ้นนี้ก็ดีนะเพื่อนนะอืมรอบนั้นมาแบบโคตรแพงเลยนะกว่าจะปิดได้นะครับเออกว่าจะปิดได้แพงมากนะจี้ชิ้นนี้ มันมีแต่จี้ที่น่าสนใจเนี่ย Dark หมวก บิดกริดนะครับ ก็ดีนะ มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเอามาเล่นกับ ตัวอย่างเดดนะครับนะ ในนี้นะที่ผมแนะนำนะครับ เอามาเล่นกับเดดเนาะอืมเอามาเล่นกับเดดเลยนะครับ มีนี่แหละ หมวกกัน debuff นะครับ หนึ่งนะ แล้วก็ โดน Copy Super Dimension เพชรนะครับเนี่ยอันนี้เอามาเล่นกับเดดได้นะครับ แล้วก็จี้ใหม่เนาะ จี้ใหม่ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ บัตรเชิญกักขังฟองสบู่นะ ก็คือแบบกะเอาตายเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับ เมืองแพงเราเอาไปใส่ ออฟเมืองคูณเอานะครับเนาะเออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ไม่พูดเยอะนั้นเพื่อนนะ ตอนนี้ผมมี S อยู่ทั้งหมดสองชิ้นนะครับ จากการซื้อเนาะจากการซื้อในร้านค้าลึกลับนะครับ แล้วก็จากการสุ่มหกร้อยเพชรนะ ก่อนหน้านี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณหมื่นหมื่นสองหกร้อยนะครับ อ่าก็สุ่มไปประมาณห้าร้อยเพชรนะ ก็ได้ S มาหนึ่งชิ้นนะ ก็ถือว่าอวยนะเพื่อนนะ ตอนนี้ผมขาด S อีก สามชิ้นนะครับ เพื่อที่จะปิดหนึ่งจี้เนาะ อันนี้เป็นจี้ใหม่นะครับนะ ส่วนจี้เก่าเนี่ยเราใช้ S แค่สี่เนาะอืมวิธีการสุ่มนะครับ จะเป็นการสุ่มแบบ แพ็คพรีเมียมนะครับนะ อ่าเป็นการสุ่มแพ็คพรีเมียม แต่ต้องตามหาวัตถุดิบสามชิ้นนะเพื่อน เป็น A บวกสองนะครับ แล้วก็ A ธรรมดานะ ตุ๊กตา อ่า ตุ๊กตาของเล่นนะครับ แล้วก็ ของเล่นปลาเนาะ ก็ทั้งหมดอย่างละสองชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก S แมวดำสุด คิ้ว <laughs> แมวดำสุดคลิ้วนะครับ หรือว่าแมวดำสุดน่ารักนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคครับ อีเวนต์ในรอบนี้มาเป็นกล่องแบบห้าสิบเนาะ อืม แม่งดึกขนาดนี้ยังมีคนสุ่มอยู่นะเพื่อนนะ อันนี้จะเป็นอีเวนต์การเล่นนะครับนะ ก็อันนี้การเล่นหรือว่าการซื้อวะ ตัวแรกเปลี่ยน หนึ่งพัน เพชรได้ S จากโบนัส อ่า ผมว่าตัวนี้มันต้องเอาไปซื้อในร้านค้าแน่เลยว่ะเพื่อน อ่า เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูร้านค้ากันนิดนึงเนาะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะเพื่อนนะ A ถึง A บวกนะครับ อ่า ตรงนี้ใช้เงินแก้ปัญหาเอาเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแพ็คสุ่มนะครับ ที่ข้างล่างสุดฮิตนะ เออ อ่า มีอะไรอีก อ๋อ มีออฟมาขาย อ๋อ คือมึงต้องเติมออฟเว้ยนะ มึงถึงจะได้ E เนี่ย ทองทองเนี่ยนะครับ อ๋อ คือต้องเติมนะเพื่อนนะ เราต้องเติมนะครับนะ ซื้อออฟหนึ่งชิ้นก็จะได้ S ตัวเนี้ยนะครับ S วัตถุดิบแลกเปลี่ยนเพชรเนาะ ก็ดีนะเพื่อนนะ สะสมครบสามชิ้นนะ ก็คือมึงเติมสามชิ้นอ่ะ มึงก็จะได้เพชรคืนนะ หนึ่งพัน เพชรนะครับ แล้วก็เติม ครบหก นะครับ เติมเติมครบหกครั้งนะ ก็คือซื้อออฟหกครั้งอ่ะ นะครับ ก็จะได้ S ฟรีหนึ่งชิ้นนะครับนะ เป็น S แมวเนาะ เป็น S แมวดำนะครับ เสียงรถมาอีกแล้ว อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาสุ่มเลยแล้วกันเนาะ วันนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะเพื่อน โคตรร้อนนะครับ สารคามโคตรร้อนเลย ย้ายงานจากขอนแก่นมาอยู่สารคามนะเพื่อนนะ เออ ก็ร้อนมากนะครับ แอร์ผมก็มาเสียอีกนะ เปิดแอร์ไม่ติดนะ อ่ะ ไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อัตราการสุ่มเลยแล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ ขออนุญาต ท่องเที่ยวรอบโลกก่อน อัตราการสุ่ม อยู่ไหนวะ อัตราการสุ่มนะเพื่อน เอ่อ แมวเหมียวดำสุดคิ้วเนี่ยนะครับ S ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ A บวก หนึ่งจุดหนึ่ง นะ A ตุ๊กตานะครับ สองจุดหก แล้วก็ A ของเล่นปลาเนี่ย สามจุดสอง นะ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเพื่อน เนื่องจากมันเป็นจี้ dark ไงนะ มันเป็นจี้เครื่องรางสุดฮิต แล้วก็จี้เครื่องราง tier หนึ่งไง เออ มันก็ต้องยากนิดนึงเนาะ เอาละนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสุ่มเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะ ผมจะสุ่มสักหนึ่งจี้ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนนะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆดูเนาะว่าหนึ่งจี้เนี่ย ถ้าไม่รวม เอ่อ ที่ผมซื้อ S มาเนี่ยนะครับ ผมหมดไปเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถ้ารวมแล้วมันหมดไปกี่เพชรนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยนะเพื่อนครับ มีการเป็นการสุ่มแบบ สุ่ม สุ่มแบบกล่องจี้ข้างล่างพรีเมียมเนาะ ก็กล่องละห้าสิบนะครับนะ คือรอบนี้นะครับ ก็เอาใจคนที่ชอบสุ่มแบบนี้เนาะ ผมเองก็ชอบนะครับนะ ไม่ชอบแบบสุ่มแบบ เอ่อ อะไรนะ พิกอัพ แล้วก็สุ่มแบบกล่องแบบเก้าร้อยอ่ะ อันนั้นผมว่าแม่งเปลืองเพชรนะ แบบนี้น่าจะ ดีกว่านะ เหมือนเราชินกับแบบนี้มากกว่าแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้มีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสอง พันสองร้อย นะครับนะ เรามาดูกันว่า S อีกสามชิ้นเนี่ย เราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับนะ จริงๆผมตั้งใจจะทำสองจี้ด้วยซ้ำนะ อีเวนต์นี้ เดี๋ยว เอาสักหนึ่งจี้ให้รอดก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ไปครับ ผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเลย อ้าว ยิ่งรางเต็มซะงั้นกู ไปนะครับ แพ็คแรกนะ มา อืม ยังไม่มาว่ะ โอ้ เกลืออยู่นะ เออ A ปลามาแล้วครับ ขอ A บวกนะ หรือ S มาเลยก็ได้นะครับ อือหือ แสงมาดีมากนะเพื่อน แต่วัตถุดิบแม่งไม่มาเลยนะ มาอีกแล้วครับ อืม A ปลาว่ะ A ตุ๊กตานะ ขอ A บวกได้ไหม A ปลา S มาเลย อืม A ปลาว่ะ A ปลานี่ออกง่ายใช่ปะ โอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ อืม ผมว่ายากอยู่นะเพื่อนๆ A บวก A บวกผมยังไม่ออกเลยนะ เออ ตุ๊กตามาสองชิ้นว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มลัคกี้กันนะครับ เผื่อมันอยู่ในลัคกี้เนาะ ตอนนี้หมดไปประมาณ หนึ่งพัน แล้วนะครับ A บวกยังไม่ออกมาเลยนะ หนึ่งพัน เพชร A บวกยังไม่ออกเลยนะครับ มาไหม มา โอ้โห แม่งไม่มาว่ะ ปกติคะแนนลัคกี้เนี่ย A บวกมันออกอยู่นะ คือถ้าแสงมานี่คือแบบเปอร์เซ็นต์ได้ A บวกสูงมากนะครับ แต่รอบนี้แม่งไม่มาเลยว่ะ ไปครับ ไปต่อนะ โอ้โห A บวกให้กูบ้างเถอะ ตอนนี้เราขาด น่าจะขาด A บวกอีกหกเลยนะเพื่อน ตอนนี้คือยังไม่มาเลยอ่ะ อืม จี้ข้างหน้ากูเต็มแล้ว อือหือ A นี่มาดีนะเพื่อนนะ น่าจะโดนล็อก A บวกว่ะ แบบเนี้ย หรือว่าเราจะได้เติมไอ้นั่นปะ เติมออฟไง เติมออฟเอา S ไง เออ เฮ้ย หมด สองพัน แล้วนะ หมดจะ สองพัน นะ A บวกยังไม่ออกมาเลยว่ะ ดูดิ แม่งโคตรล็อกอะ A บวกหน่อยเพื่อน A บวก อือหือ A บวกวัตถุดิบไม่มาว่ะเพื่อน ผมเห็น เอฟ ซี ผมอะที่เขาคอมเมนต์เนาะใน YouTube นะครับนะ ก็เขาบอกปิด เก้าพัน นะ หนึ่งชิ้นนะเพื่อน เก้าพันสอง มั้ง หนึ่งชิ้นนะ เก้าพัน ผมว่า เอาจริงๆ ถ้าเรทจี้ดาร์กอะผมว่ามันก็ไม่แพงหรอกนะครับนะ ประมาณ แปดเก้าพัน นี่ก็ไม่แพงนะต่อหนึ่งจี้นะครับ คือเรทมันก็ประมาณแบบว่า สองพัน ต่อ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะ มันใช้ ก็คือ S หนึ่งชิ้นต่อ สองพัน อ่ะ ก็ประมาณ A บวกหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อย อย่างนี้เหรอ อ้าว แล้วกูสุ่มอะไรของกูเนี่ย โอ้ เฮ้ย A บวก หมดไปจะ สองพัน แล้ว A บวกยังไม่ออกเลยนะครับ เนี่ยหมดไป สองพัน แล้ว A บวกไม่มาว่ะ คะแนนลัคกี้ดิ อุ้ย แม่งไม่มาว่ะ นึกว่าเป็น A บวกในอีเวนต์ อุตส่าห์แสงมาแล้วนะ พลาดได้ไงวะ อืมฮึ อืมฮึ มาหน่อย ล็อกอะไรขนาดนั้นเนี่ย อย่าบอกว่ากูหมดไปหมื่นหนึ่งเนี่ย ไม่ปิดหนึ่งชิ้นเนี่ยแบบ โอ้โห เพิ่งจะมาว่ะเพื่อน สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเพชรน่ะ A บวกเพิ่งโผล่มานะ สองพันหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยนะเว้ย A บวกหนึ่งชิ้นน่ะ เออ แม่งโคตรล็อกอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ไหวนะ สองจี้ไม่น่าไหวนะแบบเนี้ย อืม นะครับ คือเหลืออีกห้าชิ้นน่ะ A บวกผมอ่ะ มาขอสักหนึ่งอันมา เออ อย่างนี้หน่อยนะ อีกสี่ครับ อีกสี่ครับเพื่อนๆ ยุงก็เยอะแม่งอยู่ข้างนอกนะครับ ดึกๆแม่งยุงเยอะมาก น้ำยังไม่อาบเลยนะเพื่อนนะ คือผมคืออยากอาบน้ำแล้วก็ไปนอนตากแอร์นะ แอร์มาเสียอีก อะไรจะขนาดนั้นนะ ช่วงนี้นอนดึกนะเพื่อนนะ คือเปลี่ยนเวลาในการทำงานไงนะครับ ก็ปกติคือเข้างาน เก้าโมงเลิก ห้าโมงเย็นเนาะนะครับ ตอนนี้แม่งเข้าบ่ายสองนะ เลิก ห้าทุ่ม บางทีลูกค้ายังไม่ออกจากร้านก็เลทไปหกทุ่มเลย หรือตีหนึ่งเงี้ยนะครับนะ ก็พักผ่อนค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอ จริงๆมันก็ไม่เพียง ไม่ใช่ว่าไม่เพียงพอนะเพื่อนนะ เหมือนกับเราเปลี่ยนเวลานอนแล้วก็เปลี่ยนเวลาทำงานไงนะครับ ร่างกายเราก็ยังไม่ชินไง เออ ก็ต้องรอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์อะไรอย่างงี้นะ ก็น่าจะปรับได้แหละนะครับ พอปรับได้เวลานอนมันก็น่าจะโอเคขึ้นนะผมว่า แต่แรกๆก็แบบอาจจะมีเหนื่อยนิดนึงเนาะมันล้านะครับนะ คือด้วยความที่เราแบบเคยทำงานตอนกลางวันไง พอมาทำตอนกลางคืนมันก็ค่อนข้างที่จะร่างกายมันปรับตัวไม่ทันนะ เออ ยังไงต่อเนี่ย ทำไม A บวกไม่มาเลยอ่ะ ตอนนี้ผมขาด A บวกเท่าไหร่วะ ได้ดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ตอนนี้เหรอ ขาด A บวกอีกสามชิ้นว่ะเพื่อนๆ ขาด A บวกอีกสามชิ้นนะ อ่ะ รับไปก่อน รับแมวไปก่อน ตอนนี้ผมเหลืออีก สอง เอส เนาะ สอง เอส นะครับ แต่ว่ามีแมวดำ A บวกแล้วตัวหนึ่งเนาะ เหลือ A บวกอีกสามชิ้นครับ ไป เดี๋ยวผมไปขายจี้แป๊บหนึ่งนะ จี้ผมน่าจะเต็มนะ ขายจี้แป๊บนะครับ จี้โคตรเยอะ ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ทำเบนจี้เลย ไปครับ สุ่มต่อ ตอนนี้หมดไปประมาณ สามพัน แล้ว เอบวกมาหน่อยเพื่อน แมวดำอ่ะ มีแมว แมวดำอ่ะ ขอแมวหน่อยเถอะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะเพื่อนนะ ผมลืมเอาหูฟัง iPhone มาจากที่ทำงานเก่านะ ตอนนี้คือใช้ เอ่อ หูฟังบลูทูธนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะ เพราะหูฟังตัวนี้มันราคาไม่แพงอ่ะ เออ ปกติผมจะใช้หูฟัง iPhone เนาะ มันค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะครับนะ คือมันตัดเสียงรบกวนดีมากนะ แต่ตรงนี้เสียงมันแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนนะ ผมลืมนะครับ ย้ายของแล้วทีนี้ลืม ลืมหูฟังไว้ที่ทำงานนะครับ เออ บอกพี่ที่ทำงานอยู่นะ เหมือนเขาจะแวะมาที่สารคามอยู่นะครับ ก็เลยบอกให้เขาเอามาให้อยู่ น่าจะนู่นแหละประมาณกลางเดือนนะ อืม ก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ เสียงอาจจะเป็นแบบแปลกๆนะครับ และช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปแบบเร็วด้วยนะเพื่อนนะ อาจจะลงคลิปประมาณนี่แหละนะครับ สี่ห้าทุ่มของวันที่อีเวนต์มานะครับนะ คือเลิกงานก็ค่อยทำนะนะ นอกจากมันจะตรงกับวันหยุดเนาะ เอ บวกเว้ย แม่งไม่มาว่ะ อีกสามชิ้นนะ คะแนนลัคกี้ก็ไม่มาแล้วเนี่ย มาดิ ขอสักหนึ่งชิ้นดิ อุตส่าห์แม่งซื้อร้านค้าลึกลับไว้ด้วยนะ คือผมจะเอาบัตรเชิญหุ่นไลกาเศรษฐีไง เออไม่ใช่เศรษฐี ฟองสบู่ มาหน่อย เอ บวกมา แม่งไม่มาในคะแนนลัคกี้เลยว่ะ ปกติมันมานะ เออ โอ้โห แม่งไม่มาว่ะ ตอนนี้หมดไปน่าจะประมาณ สี่พัน แล้วนะ อืม สี่พัน แล้วนะครับ ยังเหลืออีก A บวกอีกสามชิ้นอ่ะ ไม่น่าจะเกิน หกพัน เนาะ กำลังดีนะ หกเจ็ดพัน นี้กำลังดีนะครับ โอ้ แบบนี้เลย โอเค อีกสองชิ้นครับ เออ โอเค อีกหนึ่งชิ้น มาแบบนี้ดี อีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นก็ปิดแล้ว มา มาอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้น ทำจี้เดียวพอนะครับ อีกหนึ่งจี้เดี๋ยวค่อยเอาไปทำหลังอัดคลิปเนาะ เออ อันนี้เอามาสุ่มเป็นแนวทางเรียบร้อยครับ ปิดแล้ว น่าจะปิดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ปิดหรือยัง อ่ะ โอเคครับ ปิดเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ ปิดไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ เอาจี้นี้แหละนะครับ อยากได้มานานแล้ว ก็ อันนี้นะเพื่อนๆ ผมซื้อ S ด้วยนะหนึ่งชิ้นนะ ถ้าไม่ซื้อ S ผมว่าเยอะกว่านี้นะ ปิดไปประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ สามพัน ห้าพัน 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 สองร้อยเหรอ เออ ประมาณนั่นแหละ ประมาณห้าพันนะครับ ประมาณห้าพัน สี่พันแปด อืม ประมาณสี่พันแปดว่ะเพื่อน นะ โอ้ย รถแม่งขี่ ขี่อะไรนักหนาวะ ประมาณ สี่พันแปด นะครับ อันนี้คือผมซื้อ S มาด้วยนะ หนึ่งชิ้นนะ เออ ปิดไปประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ ถูกไหม เออ สี่พันแปดร้อย แหละนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ ใครที่ปิดไปเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะเพื่อนนะ คือรอบนี้ก็ ถือว่าปิดน้อยนะ ถ้าสำหรับใครที่ซื้อ S นะครับ หรือถ้าผมไม่ได้จะเอาจี้ อ่าใหม่ไง ผมจะเอาจี้เลหลังอย่างนี้เนาะ สมมุติว่าผมเอาจี้เลหลังเนี่ย ก็ปิดไปประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับนะ ก็ถือว่าอวยนะ เออ ก็คือไม่นับรวมที่จะซื้อนะครับ นี่ไง ไม่นับรวมตัวที่เป็นแบบ S ไง ไม่นับรวมตัวที่เป็น S ซื้อนะ ก็คือเอา S แค่เราสุ่ม จากกล่องปกติเลย นะ จี้เลหลังเนี่ยนะครับนะ มันก็มีจี้ที่น่าสนใจที่เล่นกับเดสนะครับ ก็เป็นแปนเนาะ แล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนาะ หรือว่าผู้เล่นที่ ยังเอ่อตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ ว่า จะทำจี้ชิ้นไหนเนาะ ถ้าให้ทำให้เลือกได้สองจี้นะครับนะ ผมจะแนะนำเลยนะครับ จี้แรกผมแนะนำเป็นหมวกนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่มีหมวกดีๆเล่นสักใบเนี่ยนะครับ ให้เลือกเอานะครับ ว่าจะทำหมวก หุ่นเอ่อหมวก สาบหุ่นไล่กานะครับ ไทเทเนียม หรือว่าจะเอาหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ได้นะครับ เนี่ยสองหมวกนี้ดีนะครับ เล่นได้กับเดทได้ทั้งสองชิ้นเลยนะครับนะ อันนี้คือ หนึ่งจี้ที่ควรเลือกนะครับ ก็คือหมวกนะครับ อีกหนึ่งจี้นะครับ ที่ ควรเลือกเลยนะครับ สำหรับผมนะ ผมให้เป็น รองเท้ากักขังยูนิคอร์นครับ เออทำไมผมให้เป็นจี้ชิ้นนี้นะครับ ผมมองว่าจี้ชิ้นเนี้ยมันสามารถเล่นได้กับทุกตัวละครเลยเพื่อนนะครับ เล่นได้กับทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นสายล้มสายวิกนะ อ่ะ อ่ะแถมให้อีกหนึ่งจี้แล้วกันเนาะ ใครที่จะทำเป็นจี้ที่สามนะครับ ถ้าใครมีเดทผมแนะนำให้ทำแปน ถ้ายังไม่มีแปนนะ แนะนำให้ทำแปนนะครับ แต่ถ้าใครมีแปนแล้วนะครับเนาะ ผมแนะนำให้ทำ เอ่อ นี่เลยนะครับ บัตรเชิญหุ่นไลกาเศรษฐี เอ่อ ฟองสบู่นะครับ เออ จี้ชิ้นนี้นะ ถ้ามีเดทนะครับนะ อืม แต่ถ้าไม่มีเดทล่ะนะครับ ถ้าไม่มีเดทล่ะทำอะไรนะครับ ถ้าไม่มีเดทผมแนะนำให้ทำตัวนี้นะครับ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศนะครับ เออ เอาไปเล่นกับเอลลีนนะ เห็นเอลลีนเพิ่งเข้านี่นะครับ ก็ยังไม่หมดเลยนะครับ เบนซ์เนาะ ใช่ไหมวะ เอลลีนหมดยัง หมดแล้วเหรอ ใช่ไหมเพื่อนๆ อ๋อ เอลลีนหมดแล้วนะครับ ก็คือมันเอาเบนซ์ดาร์กมาหมด หมดเลยเหรอ อืม เอลลีนหมดแล้ววะ เบน เบนซ์การ์ดไม่มีแล้วนะ เออ ก็ใครที่ปิดเอลลีนไปนะครับนะ นี่เลยนะครับ จี้ที่แนะนำนะครับ หนึ่ง รองเท้ากักขังนะครับ ไม่ใช่รองเท้ากัก อ่า รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับ สอง เอ่อ หมวกนะครับ หมวกปิดกิจนะครับ สาม แนะนำเป็นบัตรเชิญหุ่นไลกาฟองสบู่ครับ สี่ครับ แนะนำเป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่อยู่ในประเทศ ใครที่มีเพชรเยอะนะครับ จัดเลย เอาไปเล่นกับเอลีนนะ ส่วนใครที่เล่นกับเดทนะครับนะ เดทผมใช้เป็นเซตนี้ว่ะเพื่อน หมวก เอ่อ หมวกบิดกิจนะครับ แล้วก็บัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศนะครับนะ แล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็แปนนะครับ อ่า แต่แปนผมเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะ เดี๋ยวผมรอ เอ่อ แปนราชาที่ถูกในประเทศนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแปนราชาที่ถูกในประเทศ แล้วก็จะใส่เป็นบัตรเชิญกักขังฟองสบู่แทนเนาะ อันนี้ก็ทำไว้ก่อนนะครับนะ เผื่อในอนาคตแปนมันมาเนาะ แปนในประเทศมันมานะ เออ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ใครที่ปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มันยาวก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนเนาะ ค่อนข้างที่จะเบลอนะครับ วันนี้เหนื่อยมากนะ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนหรือไมค์ไม่ดีนะครับ อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ หรือว่าเสียงไม่เพราะนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมลืมเอาหูฟัง iPhone มานะ ผมใช้เป็นหูฟังบลูทูธมันก็ตัดเสียงรบกวนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ และอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือบ้านผมเนี่ยมันติดกับถนนนะ รถผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นแนวทางในการสุ่มนะ ผมปิดไปประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ รวมกับที่ซื้อ ร้านค้าลึกลับด้วยนะครับ ซื้อ S หนึ่งชิ้นก็ปิดไป สี่พันแปดร้อย นะครับ แต่ถ้าใครที่จะทำจี้เลหลังนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อ S อ่ะนะครับ สี่ชิ้นผมก็ปิดไป สี่พันแปดร้อย เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ rate จี้ Dark เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน นะครับนะ อันนี้อันนี้ถือว่าละ rate ปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าเกินหมื่นไปเนี่ยผมว่าเกลือแหละเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกรอบนะ ที่เข้ามารับชมจนจบนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปรีวิวเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับฝันดีทุกคนเนาะ สวัสดีครับ